วันนี้ผมจะมาถอนเงินให้ดูนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปนี้เนี่ยดูวันนี้ก่อนกล้องซูมไหมนี่ฮะ22 บาทนะครับนี่นะครับ22 บาทแล้วก็ รายการของการเติมเงินเนี่ยไม่มีนะครับนี่นะฮะวันที่ 5 เวลา 13.10 นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะทำการถอนเงินนะผมจะทำการถอนเงินนะครับกับเว็บไซต์ที่ผมได้ทำการ สอนหรือแนะนำไปนะครับแล้วก็เว็บไซต์นี้เนี่ยคนไทยทำกันเยอะมากๆนะครับ ช่องทางหนึ่งของการถอนเงินหรือแลกเงินเนี่ยผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของ True Money Wallet นะครับอ่ะ ไปกันโอ้แสบตา เข้าไปที่ ปุ๊บนี่นะครับเว็บไซต์ของ Buxify นะครับ ตอนนี้เนี่ยคะแนนแต้มของเรานะฮะอยู่ที่ 84,600 84,605 BXT ในการแลกเนี่ย ให้กดมาตรงนี้นะครับให้กดมาตรงคำว่า withdraw นี่นะครับ และเลือกมานะครับในส่วนของคำว่า gift card อันนี้เลยนะครับปึกเขาให้ จากนั้นรอเขาสักครู่นะครับ ขั้นต่ำของคะแนนใช้คะแนนตรงนี้นะครับคะแนนนี้มาจากไหนนะครับมาจากแบบสอบถามนี้นะครับนี่นะครับพวก offer wall เนี่ยนะฮะ ที่เราไปทำคะแนนมาสะสมคะแนนมานะครับ ไป กดผิด กดไปที่ gift card แล้วก็กดไปที่ True Money Wallet นะครับสิ่งที่เน้นย้ำนะครับสิ่งที่เน้นย้ำเลยนะครับในส่วนของการเน้นย้ำนะครับคือการที่เรานะครับทำการแลกภายในเวลาที่เขากำหนดนั่นคือเวลาที่แลกนะครับเจ้าเว็บไซต์นี้นะครับห้ามแลกเวลานะครับเที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืนถึง 6 โมงเช้าอย่าแลกเด็ดขาดนะเพื่อนๆนะอย่าแลกเด็ดขาดนะครับเที่ยงคืนถึง 6 โมงเช้าห้ามแลกเด็ดขาดนะครับนะถ้าแลกไปเนี่ยอาจจะงานเข้าเอาได้นะครับนะโอเคดังนั้น วิธีการแลกนะครับผมไปดูแต้ม ของผมเท่าไหร่ปึ๊บนี่ อ้าวลืมเปิดจอนี่ แต้มนะครับมันจะขึ้นสี เขาเรียกว่าสีสว่างอันนี้ทึบๆคือแลกไม่ได้จริงๆแล้วมันแลกได้ตั้งแต่100 บาทใช้ 27,000 BXT 27,000 BXT เนี่ยเพื่อนๆ 27,000 BXT ไม่เยอะนะถ้าเกิดคนทำดีๆวันเดียวก็2วันเนี่ยได้แล้วนะครับ แต่ก็แล้วแต่คนอีกแหละบางคนไม่ถนัดนะผมเข้าใจอยู่บางคนไม่ถนัดนะครับดังนั้นเนี่ยก็แล้วแต่นะครับนะแต่ที่ผมจะมาแลกเนี่ยแลก300กดจิ้มไปอย่างนี้ปึ๊บเลื่อนลงมานิดหนึ่งใส่เจ้าเบอร์ของ True Money Wallet ตรงนี้ไป บวก66แล้วก็เบอร์โทรนี้ไปนะครับ แล้วก็กดยังไงครับกด confirm withdrawal นะครับ นี่นะครับรอนะครับ2ถึง3 day ผมนึกว่ามันจะมาทันทีใช่ไหมของ True Money Wallet นะครับ2ถึง3 day ลืมไปว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันแลกปุ๊บมันได้ปั๊บลืมไปเฮ้ยมึงจำผิดวะ อันนี้นะครับ2ถึง3 day นะครับ ดังนั้นนะครับเหมือนมีคะแนนให้เก็บเลยเมื่อกี้นี้1ทับ quest ผมแลกไปแล้วสามารถที่จะดูstatus ได้อย่างไร ไปดูที่Pass withdraw นี่รอนี่นะครับ ปึ้มปึ้มปึ้มนี่นะครับ มันจะขึ้นสถานะคือ pending นะครับ ไหนวะไหนวะ pending นี่ pending นะครับ pending คือรอนะครับ แล้วก็ไอ้2ถึง3 day นั่นแหละคือระยะเวลานะครับ ลืมไป ลืมไปจำผิดแอป นึกว่าอีกแอปหนึ่งกำลังจะถอนแล้วให้มันเข้าเลย ลืมแบบเอ้ยถอนปุ๊บกำลังจะโชว์เลยว่าเออเฮ้ยมันน่าจะเข้าเลย ผมก็ไปปรับกล้องซะใหญ่เลยครับเออเดี๋ยวจะแลกแล้วก็กดให้ดูเลยว่ามันเข้าแล้วนะครับ ลืมไปนะครับ ลืม แต่ว่าไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ผมรอได้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าเวลาที่มัน complete แล้วเนี่ย หรือว่ามันได้ระยะเวลาที่เขาแลกมาให้เนี่ย มันจะแจ้งเตือนมาตรงนี้ นี่นะครับ withdraw processing นะครับ withdraw approve นี่นะครับ 407 BXT เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย ผมถอนเป็น Bitcoin ไปนะครับ อันนี้นะครับ เออ ไม่ใช่ Bitcoin ผมแลกเป็นเงิน True Money Wallet นี่แหละ กดไปตรงคำว่า key เห็นไหม ในการแลกนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ในการแลกไอ้ตรงเนี้ย ให้เรานะครับนะ ไม่ต้อง copy อะไรเลื่อนลงมานี้ แล้วก็ open URL แล้วก็กดตรงนี้ มันจะมีปุ่มให้กดตรงเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยมันหายไปละ ผมแลกไปเรียบร้อยละ มันเลยไม่มีให้กดนะครับ ก็นี่คือ True Money Wallet 150 บาท ผมจำได้ว่าผมแลกไปเนี่ย มันเยอะกว่านี้นะ มันเยอะกว่านี้ อันที่เยอะที่สุดเท่าไหร่เอ่ย500เหรอ1,000มั้งผมเคยแลกไว้อยู่แต่นานแล้ว เดี๋ยวหาดูก่อน หาดูบิล1,000ก่อน นานมากแล้วอะอ๋อนานละปุ๊บ มีไหมนานจัดแล้วอะเดี๋ยวหาก่อน ไม่มีเหรอ เอ๊ไม่มี1,000เหรอ เอ๊น่าจะมีอยู่นะ มันน่าจะมีอยู่นะครับ ผมเคยแลกไว้อยู่ ผมจำได้อยู่1,000 บาท ผมอยากแลกมากสุดและน้อยสุดอยู่ ไม่มีพันได้ไง น่าจะมีนะปึ๊บ ก็มันไม่มีแอดปึ๊บ <laughs> ไอ้ไม่มีเหรอ500มากสุดแล้วเนี่ยที่ผมแลกไว้ อ่ะโอเคไม่เป็นไร ผมว่าผมจำได้อยู่นะ500คือมากที่สุดนี่คือ500 บาท กดเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็เลื่อนลงมาอย่างนี้ อ่ะ นี่มันก็ได้ประมาณ 500 บาทนี่เข้า True Money Wallet แบบสบายใจเชิมเลยนะครับ ก็อันนี้เป็นวิธีการแลกเงินของเจ้าตัวของBucksify นะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ก็ไปทำนะครับสำหรับใครนะครับที่มาใหม่นะครับ ก็ไปดูคลิปนี้ได้นะครับ ผมเปิดคลิปให้ดู ผมสอนคลิปนี้ไว้อยู่ในช่องของ YouTube นะครับ นี่สักครู่นะ นี่เลย ตัวนี้เลยมับเขาให้ นี่นะครับไปหาเงินกันเนี่ยไอ้คลิปแรกเนี่ยวิธีหาเงินเข้า Truemoney Wallet เนี่ย นะครับแม่นี่นะครับ รูปนี้เลยนะ วิธีการนะผมสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะฮะนะ ส่วนอันนี้ก็มีของอันอื่นๆอีกนะครับเพิ่งเราก็ลองเข้ามาดูกันแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยผมฝากไว้ด้วยกดติดตามไว้ด้วยนะครับนะ ความพยายามไม่เคยโกหกใครนะ Close Dome ผมชอบคำว่า Close Dome อย่างเลยเอาแล้วถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากจะเข้ามาแกะนะครับเข้ามาเรียนรู้เข้ามาเพิ่มเติมนะครับในกลุ่มเนี้ย มีเพื่อนๆเขาอยู่เยอะแยะนะครับนะเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็เป็นแนวทางนะครับที่เขาสำเร็จนะครับเขาก็จะมาแบ่งปันเขาก็จะมาบอกว่าเนี่ย ทำได้จากบินไหนบ้างได้อย่างไรบ้างนะครับ True Money Wallet คืออันนี้นะครับFree Cash อัตตาโพอะไรเงี้ยได้เงินเท่าไหร่นะครับ ในการทำรายได้เสริมของเขานะครับเขาก็ยินดีนะครับเขาก็มาแบ่งปันให้หมดนะครับเพื่อนๆเราใจดีทุกคนนะบางคนจดมาเป็นกระดาษเลยนะครับโอ้โหขอบคุณมากๆเลยนะครับนะที่มาแบ่งปันกันนะครับโอ้โหเก่งมากๆเลยนะครับอันนี้ต่อเดือนนะครับเราจะสรุปต่อเดือนกันนะครับนะ เก่งมากๆเลยนะครับนะทุกท่านนะครับนะก็ ใครจะเข้ามานะครับมันไม่ได้ได้ง่ายแบบนั้นนะครับต้องบอกก่อนว่ามันค่อนข้างที่จะ ยากนะครับแล้วก็ใช้ความอดทนสูง แล้วก็ความพยายามสูงปี๊ดเลยนะครับนะดังนั้นเนี่ยใครที่ได้รับเนี่ยเขาก็จะมาแบ่งปันเขาก็จะมาบอกเขาก็จะมาแนะนำกันนะครับเพื่อนๆก็ลองเข้ามาดูเข้ามาลุยกันแต่ที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับกลับไปนะครับก็ลงมือทำนะครับสำหรับวันนี้ สวีดัสครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้ อ้าวลืมปิดคลิป หาหน้าปกก่อน